อ่ากูให้เลยโอเปอร์โอเปอเรเตอร์
เอาจริงด่านแรกในเรื่องไม่มีใครมาอธิบายให้ฟังนะ
สรุปกูวิ่งไม่ได้เออเดินเอาไอ้สัส
อืมโอ้กูว่า
ยากกว่าอันนู้นเยอะเลย
อืม
เอ้ยกู เอ้ยกูจับฝูงว่ะ
เอเจ
ไอ้สัตว์กูนึกคนข้างหน้ากูโดนยิงเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย ไม่ไม่มีหันตัวมาดูด้วยนะ
เฮ้ยไม่โดนยิงเหรอไอ้สัตว์ ง่ายวะ มึงโดนยิงได้ไงเพื่อน
อุ้ย เฮ้ย
อ้าวมียิงแถมด้วย
เฮ้ยกูว่าเกมนี้เข้มนะเนี่ย
โอ้โหเหี้ยโอ้โหไม่เห็น
จะรีบก็รีบไปของมึงไอ้สัตว์ก็เหลือเวลาให้มึงทั้งวัน
อืม
มันไม่ได้เร็วขึ้นนะมันสุ่ม
โอ้โหสวย
ไม่ถ้าเป็นในเรื่องมันเร็วขึ้น
อันนู้นมันก็เร็วขึ้นนะแต่อันนี้มันสุ่ม easy เอ้ย เล่นมากี่รอบแล้วมึงอ่ะนี่คือตาแรก
เฮ้ยพอมันวิ่งไม่ได้ทุกคนดู smooth ดีนะ
อืม
เฮ้ยเหมือนเหมือนเล่นคอนเหมือนแบบแฟลชม็อบแหละดูดิถ้าถ้าเข้าจบเกมอะ เดี๋ยวพูดรอดชีวิตกี่คนมาตอนแรกห้าห้าดูดูจอดิดูจอ
ว่า congratulation
จอเท่าไหร่จอเท่าไหร่
ไอเกมสองคืออะไร
เกมสอง โอ เค
ว่าเพลงมึงก็เล้าเหลือเกิน
แกะแกะแกะสลักน้ำตาล
กระโดดไม่ได้วะทำยังไงอะ
ไม่รู้เลยกูไม่รู้ในนี้จะเป็นยังไง
ไอซีรีส์นี่มันจบยังวะ
จบแล้ว มันต้องแกะสลักน้ำตาล
Shape have been chosen at a random
กูไม่รู้มึงต้องแกะยังไง
Circle
โอ้ยหกหกแล้ว
อะไรวะ
อันนี้มันปรับมันปรับให้เข้ากันให้ให้เล่นเกมได้มั้งอันนี้ไม่รู้แหละ
Obby เหรอ
มันก็จะเป็น obby ว่ะ
เดี๋ยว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 
มันก็คือ Obby ป่ะ
อันนี้ให้เล่นเป็น obby แน่เลยไป
ตึ๊บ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 อะไรวะ
ไปไป
Obby ไอ้สัส
Oh my god
โห
Oh my god obby
มาดิแต่มันจะยากอะไรวะ
โอ
เฮ้ย ทำไมเมาส์กูเป็นงี้วะเนี่ย
นั่นไปแล้วหนึ่ง
เฮ้ย ไม่ยากว่ะไอ้สัส มันแข็งแข็งแปลกๆว่ะ
เอา <laughs>
พ่อมึงอ่ะเอ้ยมันยากอยู่นะมันมันเล็กเกินไปแล้วตัวบางทีมันบักบักอ่ะมึงเข้าใจปะ บางทีแบบตีนแม่งเหยียบอะไรเฮ้ยเมื่อกี้กูตีนกูจะหล่นแล้วอ่ะไอ้สัตว์
เฮียนี่แหละเด เฮียนี่แหละนี่แหละเดทเกมไอ้สัตว์
น่ากลัวเนี่ยมึงดูดิกูยืนนิ่งๆมันยังตัวมันยังเขย่าเลยอ่ะ
โอ้ โอ้
อู้
ดูดูดูสกอร์ข้างบนดิไอ้ไอ้ป้ายเหลือกี่คนอะ
เอ้าก็แค่ยี่สิบสามเองนี่
ป้ายป้ายมันเหลือป้ายมันเหลือกี่คน
เหลือสิบเจ็ด
สิบเจ็ดคนอ๋อคนละหนึ่งคนละหนึ่งพันเหรอหรือคนละหนึ่งร้อย
เพื่ออะไรอ่ะมึงมึงได้ที่หนึ่งมึงมายืนเต้นตรงเนี้ยให้กูเหยียบหัวเล่นนะ
ได้หัวละร้อยดอลเองเหรอ
เอ้ยแค่ยี่สิบสาม win ก็ขึ้น leaderboard แล้วเหรอวะ
อืม
ไม่เห็นยากเลย
ทีมแม่งเกาะกลุ่มกันชิบหายเลย
เออเห็นละ
ไอ้ไอ้สองคนนั้นอะกูมีภารกิจให้ทำ
เฮ้ยมึงมามึงมาดูไอ้กี้ Survival กัน
เออ
อะไรวะ
เมื่อกี้กูก็ survival survival ชิบหายเลย
ไอ้เหี้ย
ไม่รู้
กูต้อง
เดี๋ยวให้พลเนี่ย
ต้องคีย์บอร์ดกับคนอื่นใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้แต่มันเป็น มันเป็นมันเป็นชักเกยอร์อะ
ไอ้เหี้ยทำไมทีมกูมี
Please prepare for the fourth game
สามคนนะ ทำไมทีมนู้นมีสี่คนนะ
โอ้ my god ชิบหายแล้วกี้มึง fuck up เหี้ยๆเลย
ทำไงไอ้นี่คือเกมเลยนะ
เฮ้ย
ชักเกยอร์
ในในเรื่องเป็นยังไง
มีสามคนเล่นชักเขยอร์ว่ะโคตรเท่
ไปชักเกยอร์อยู่บนเคนสูงๆแล้วก็ดึงให้อีกฝั่งหนึ่งร่วงลงไปตาย
ไอ้เหี้ยมันบิ้วจังวะ
เดี๋ยวเท่ซาดิสชิบหาย
เพลงมันบิ้วอ่ะ
<chuckles>
มันโหดขนาดนั้นนะ
เฮ้ยฮาว
หือทำไม
ไหนดูดิ
Welcome your fourth game.
ทำไมเป็นอย่างนี้อะ
You will be playing Marble.
อ๋อ เอาเกมลูกแก้วขึ้นมาก่อนเหรอ
นี่คือทำอะเอออันนี้คืออะไรมันเป็นอะไร
เหมือนมันข้ามมันที่สามไปเพราะว่าคนมันน้อย
ให้หาลูกแก้ว
มึงมึงต้องพนันลูกมึงต้องพนันลูกแก้ว
ทำไงอ่ะ
อ้าวเหรอ
ว่ามึงฟู่หรือขี้แล้วว่ามึงก็เอาลูกแก้วของมึงไปพนันถ้ามึงชนะมึงได้เท่าที่มึงพนันแพ้มึงก็เสียเท่าที่มึงพนัน
ต้องมีกี่ลูกแก้วถึงชนะ
ต้องเก็บให้ได้ยี่สิบลูกเรามีสิบ
กี้ลงไปสิบเลย
แล้วก็ออกอินดีวะ
เออ
เหี้ย
ศาสดาอย่างมึงเนี่ยต้องทำได้อยู่แล้ว
เขาบอกลาสแปดลาวคืออะไรวะ
หรือให้ได้ ลาสลาสแปดราวนี้กฎใหม่ของเกมมาแล้วก็คือแบบมึงต้องมึงเล่นไปจนครบแปดราวถ้ามึงยังอยู่มึงก็
เฮ้ย
ออสออสกดออสไปสิบเลย
อะไรอ่ะ ออสออส
มันไม่ถามเหรอว่าใช้ลูกแก้วพนันเท่าไหร่
ไม่รู้
แปลกจัง
ออสเอ้ย
ไอ
ไอ้ easy easy
ออสอีกออสอีก
The Wanker What T คืออะไรอ่ะ
อ๋
แล้วมึงได้สามไง
อ้าว
อถ้าถ้าเมื่อกี้ถ้ามึงทายผิดเดี๋ยวมึงก็เสียสามไง
ใช่มันดอกมาสาม
อ๋อ
โอ้
ลูก
โอ้
เอ้ย
ออสออส
ออสเฮีย
ออสแอดออสแอด
ออสนะ
ออสแอดเชื่อกูดิ
ออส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 
เออออก
ออสออส
สรุปรอบนี้โผล่มาเจ็ดลูกไอ้เหี้ยเอ้ยโผล่มาแปดลูก
ออสออส
<chuckles>
สิบ
ออสอีกแล้ว
ออสอ่ะออสอ่ะออสอ่ะ
อ่าไอ้เหี้ยได้
ออสออส
easy easy
ด้วยว่ะ
แต่ได้แค่หนึ่งเลยอ่ะ
เอาล่ะใจกูเริ่มอยากไปอีกอันหนึ่งแล้ว
ไม่แพ้มึงเสียแค่หนึ่งไง
ออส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 
มึงไม่คิดว่าเกมมันกะฆ่าคนออกออสอย่างเดียวหรือไงวะ
ออสออสออสชัวร์
ออสแน่นะ
ออสแน่นอน
ออส
ชัวร์
แปด
แน่นอน
ชัวร์อยู่แล้ว
ลูกชัวร์กูว่า
เฮีย
สิบสี่ลูกนี่ไง
แปดลูก
คนจะคิดว่า
ออสออส
เฮ้ย
เฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ย
มันมันตามที่มึงกดชัวร์เลยกี้
ก็ออสอีกรอบเหรอ
มึงไอ้เหี้ยกี้มันอยู่ถึงแปดรอบแน่ๆเลยถ้ามันไม่ได้ยี่สิบอ่ะมึงมึงจะตุนไปเยอะแล้วอ่ะ
เออเนสลาวูเฮ้ยกูอยากไปอีเวนต์
มึงตุนไปเยอะแล้ว
สิบเจ็ด
แล้วอ่ะอีเวนต์ได้ยัง
มันมึงลองกดอีเวนต์
ออสอีกรอบออส
อีเวนต์นะ
ออสออส
แต่ออสชัวร์เอออีเวนต์เลยกดเลย
อีเวนต์อีเวนต์
อีเวนต์แหละ แต่กูว่าออส
ออส ออสออส
กูว่าออส
ออส
มันต้องอีเวนต์บ้างเดี๋ยววะมันจะออส
ยังไงก็ออส
ออส
เฮียอะไรทุกตา
ออสร้อยเปอร์เซ็นต์ ออสร้อยเปอร์เซ็นต์
ออส
อีเวนต์ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
แต่เอ้ยอีเวนต์เนี่ย
โอ้โหพลาด
ระดับกูแล้ว
ดีนะกูเชื่อใจมึง
ไอ้กี้ ไอ้กี้มึงโทรมึงโทรหาคนจัดเกมเดี๋ยวนี้เลยว่ามึงจะสมัครอะ
ใช่ไหมชนะเองเนี่ย ทำไมดูเหมือนไม่ชนะเลยวะ
ครับ
Easy ด้วย
ยี่สิบ
ครับ
เออเกม
อ้าวไอ้เหี้ยโดนยิงไปสองเลยสัส
เกมต่อไปสะพานแห่งความตุย
เน่เน่ออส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 เชื่อกูเพื่อนออสออส ออส
toxic อยู่หลายเลย
เอ้ยกูชนะแล้วกูบอกเลยออสแน่นอน เดี๋ยวคอเล็กออสอีเวนต์
อ
เกมต่อไปสะพานแห่งความตายเว้ยมันจะให้มึงเลือกลำดับก่อนหลัง
ืม
เป็นลำดับในการข้ามสะพานแล้วสะพานมันจะมีกระจกสองด้านให้ให้เดินไปเรื่อยๆแบบให้เลือกซ้ายขวาซ้ายขวาไปเรื่อยๆอะ
ฮะ กูจะรู้กับมึงไหมเนี่ย
อืม
อันหนึ่งเป็นกระจกปกติอันหนึ่งเป็นกระจกนิรภัย
ก็คืออันนึงอ่ะถ้ามึงเหยียบไปมันจะพรวดอีกอันนึงถ้ามึงเหยียบไปมันจะเดินได้
อ๋อ กูกูก็คือต้องรอให้คนมันเหยียบตายหาไปก่อนนะ
มันจะไม่พรวด ใช่ถ้าให้ดีก็คือมึงก็ควรจะหยิบลำดับการเดินท้ายสุดนะนะ
กี้ฟังกูคนที่เดินช้าคือคนที่จะผ่านรอบช้าคนที่เดินไปก่อนคือคนที่จะผ่านรอบก่อน
มาดูกันว่าจะเป็นเหมือนไหม
ไหนอ่ะ อ๋อไอเนี่ยนะ
ไอ้เหี้ยโอ้โหแล้วใครจะเป็นคนเริ่มข้ามก่อนนะ
โอ้
ใครใครจะข้ามได้ก่อนอ่ะไอเหี้ยเหลืออยู่แค่นี้
กี้ ขวาซ้าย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 ขวาขวา
แล้วตกลงไปนี่มันบังคับตายเลยปะ
ไปเลยกี้
ตายดิเหี้ยสูงขนาดนี้รอเหี้ยอะไรอะ
ชัวร์ งอ งอ งอ
มีเวลาจำกัดใช่ไหม
งองอ
นะสองนาทีนะ
งอ
กูกูว่าเดินบนราวก็ไม่ได้ด้วยนะ
กี้ขวาซ้าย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 ขวาขวาไปเลย
ใครมันจะเดาถูกทุกดอก
ไปเลยขวาก่อน
มันจะมีไอ้โง่คนไหนไปก่อนวะ ไอ้เหี้ยโยโร่โอ้
นั่นน่ะ ไอ้งานก็บอกแล้วว่าขวา เฮ้ย
มีคนโลโง่
รับน้ำหนักไหวอ่ะ
ไหวไหว
มีคนโยโร่กูรู้แล้วทำไมคนมันบินน้อยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยตกเป็นสีด้วย
ไปก่อน แต่ถ้ามึงไม่ข้ามไปก็ตายกันหมดเลยนะเว้ย
นั่นไงบอกแล้วซ้ายก็ไม่เชื่อกู อ้าวไม่เจ๋งแล้วไม่ต้องเชื่อกูแล้วเดียว
กูเริ่มกูเริ่มมีความคิดว่าซ้ายแล้วว่ะ
ขวากี้อันเนี้ยขวา เห็นไหม
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เออกูเดาผิดไปช่องเดียวอย่างเงี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันปูดังให้แล้ว
เออมัน
มันปูดังให้แล้ว
มันทำให้มึง
<laughs>
ไอ้เหี้ย
เหลืออยู่สอง
จุ๊บพุงเหนือกูได้
ดุว่ะไอ้สัส
เกมเกมสุดท้ายเกมปลาหมึก
ดุจริง หกเองอ่ะ
อืมเปิดแอร์เหรอเออได้เปิดแอร์ให้ก็ได้
ต้องเลือกว่ามึงจะเป็นฝ่ายรุกหรือฝ่ายรับกูแนะนำให้มึงเป็นฝ่ายรุก
ทำไมคิดดีไม่ได้เลยวะ
ทำไมฟังดูไม่ดีเลยวะทำไมฟังดูไม่ทำไมฟังดูไม่ดีเลยวะ
เหมือนมีอำนาจบนเตียงนอน
ไอ้กูสู้
ไอ้เหี้ยนี่มันขู่จังเลยวะ
<laughs> เล่นไง
ให้เลือกข้างเปล่า โอเคมึงต่อยกันให้ตายเลยไอ้เหี้ย
ให้ทำไงนะ ให้ทำไงนะ
This is a simple game เกมนี้มันเป็นเกมง่ายๆนะคะ You will be given a put to
เอาอีกฝั่งหนึ่งออกจากวงไป
ใช่ You the dog the other a player out of the area
แน่ใจว่า มึงจะทำได้นะกี้ ฮะ กี้ มึงจะเป็นผู้ชนะแล้ว
นะกูจะได้เล่น Valorant ละ
เล่นไงอะ
ไอ้เหี้ยกี้จะกลายเป็น วี ไอ พี แล้ว
เฮ้ย ไอเนี่ยนะ
ไป
อ๋อ
สู้มัน
ยูด้
ไป
สู้มันกระตืบมัน
า ไอสัตว์ไงล่ะ
อุ้ยชนะแล้ว
เลย
กูมีสแตน ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนะ
ไอ้เหี้ยกี้ได้กิน
Congratulations you are the winner you
<unintelligible>
เฮ้ย
have defeated all other player take your prize money and head back to the hub โอเคกลับ hub
ไอ้กี้มึงเป็นผู้ชนะ
เฮ้ยตาแรกก็ชนะแล้วว่ะ
ได้กี่ Robux แต่ชนะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย ง่ายว่ะไอ้สัตว์ มีอะไรมีอะไรยากกว่านี้ไหม
<laughs> ไอ้เหี้ยเกิด มีถ้าไอ้นั่นไม่สร้างปาฏิหาริย์ไว้ให้อะยากมากเลย
เออ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนั่นสร้างปาฏิหาริย์
<laughs>
กูไอ้เหี้ยนั่นทำงานโรงกระจกมากว่า
เนี่ย
สี่สิบ ปี
เส้นทางเส้นทางปาฏิหาริย์ถ้าสมมติว่าพี่กี้อยากอยากเล่นอะไรยากๆนะผมรอพี่ Valorant อยู่
ไอ้มี donate ด้วยว่ะเอาไปเลยยี่ห้ากูชนะ
คุณอ่าน
โอ้โห
กู donate แม่ง
โอ้โห
ดีมากดีมาก
คนรวยว่ะ
คิโมชิบะชนะพอโดนด้วยเนี่ย
ทำไมเราไม่ไลฟ์ไปวะ
<laughs>
Squid Game เลยนะเว้ย ที่ไอ้กี้ชนะมา